สวัสดี วันนี้เราจะมาเล่นเกม Sprunki Bunbox นะ สนุกแค่ไหนเราไปดูกันเลย อ้าว Red ตุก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 โอ้โห มันมากเลย Orange นะคะ ตัวแรก ต่อไป Red เอ้ยทำไมไม่มีเสียง โอ้โห เสียงแบบนี้เอง คักเกิด มีแต่ตัวมันๆนะครับ ฟันบอด วิเนเลีย โอ้เจ้าแมวเหมียว โอ้โหเจ้าบัตร เอาเล่นไม่มีเสียงเอาไหมโอ้โห มันเลย เอ๊ะทำไมไม่มีเสียง ต้องหุ่นยนต์โอเคเสียงแบบนี้ โอ้ ตกใจ มันข้ามไปตัวหนึ่งเอ๊เสียง ไม่มีเสียงเหรอ ไม่มีเสียง Mister Tree บิ๊กเบิ้มตัวใหญ่มาก มีเสียงไหมทำไมเสียงไม่มา นี่ไงแวนด้านี่คือเสียงแวนด้า Purple เสียงยังไม่มา เอ๊ะช้าจังมาแล้วยัง โกคอนเซ็ปต์เงี้ยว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  ต่อไป โอ้ เสียงยังไม่มา คอมพิวเตอร์
A little scruffy. I regret nothing. All the cars in this town seem to be props anyway.
เอาฟังรวมๆ
A little scruffy. I regret.
เอ้ย ตัวนี้จะ dark ไหมเนี่ย มีคนกระซิบบอกไม่ dark เอ้ยตกใจหมดเลย ตัวสุดท้ายเรายังเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะ dark นะครับ ลองเอาเสียงออก เช็คเช็คเข้ากันไหม เข้าเพื่อนไหมเนี่ย อาจจะลองมิกเสียงนะคะ
A little scruffy. I regret nothing. All the cars in this town seem to be props anyway.
A little scruffy. I regret nothing. All the cars in this town seem to be props anyway.
โอเค เรามาดูตัวสุดท้าย โอ้ย ใครบอกว่าเป็นแบ็ค ใครบอกว่าเป็นตัวลับไม่ใช่เลย โหยหวนเลยตัวสุดท้าย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อันนี้คืออะไรเอ่ยทุกคน ตัวลับ ฟังเสียง ฟังเสียง ตัวนี้เก็บไว้ตัวสุดท้าย โอ้ ระเบิดตุยไปแล้วครับ เรียบร้อย